สวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบ กับผมนะครับดุลดีวอลนะครับในช่วงกิจกรรมนะครับของแบรนด์ดีวอลนะครับในช่วงเที่ยงนะครับ วันนี้เราจะมีสว่านนะครับ ไฟฟ้านะครับสำหรับงานเจาะปูนเจาะไม้เจาะเหล็กนะครับ ตัวนี้ สำหรับงาน ลูกค้าที่ใช้งานที่ทั่วไปสำหรับงานช่างแล้วก็เป็นงาน ดี ไอ วาย ใช้ในบ้านก็สามารถใช้ได้นะครับตัวนี้ เพราะตัวนี้จะเป็นงานเสียบปลั๊กไฟนะครับมันก็จะถ้าเราใช้ในบ้านนะครับหรือว่าเป็นงานช่างที่มีปลั๊กไฟเนี่ย ก็ตัวนี้ก็ให้กำลังที่ตัวเครื่องที่สูงด้วยนะครับแล้วก็ตัวเครื่องมีขนาดใหญ่นะครับ มันก็จะให้แรงอัดที่สูงเวลาเราไปเจาะนะครับเจาะไม้เจาะเหล็กนะครับหรือว่าเป็นการเจาะปูนก็ได้อันนี้จะเป็น ตัวสว่านที่อเนกประสงค์อีกตัวหนึ่งนะครับของแบรนด์ STANLEY นะครับ นี่ตัวนี้จะเป็น รูปทรงจะเป็นประมาณนี้นะครับจะเป็นรุ่น ดี ซี เอช นะครับเจ็ดสองหนึ่งสาม อ่ะขอโทษครับ STDH นะครับเจ็ดสองหนึ่งสาม เป็นของแบรนด์ STANLEY นะครับอันนี้จะเป็นงานเสียบปลั๊กไฟนะครับตัวนี้นะครับตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีน้ำหนักนิดนึงเพราะจะเป็นงานไฟฟ้ามันจะให้ตัวกำลังที่สูงกว่างานไร้สายเนาะ แรงอัดหรือว่ารอบเนี่ยมันก็จะให้ที่สูงกว่านะสำหรับงานไร้สาย แต่ตัวนี้จะเป็นงานไฟฟ้านะครับ โหมดการใช้งานเนี่ยก็จะมีหลายโหมดเลยนะครับการใช้งานของตัวนี้ก็จะมี สามารถขันสกรูได้นะครับเจาะไม้เจาะเหล็กนะครับหรือเป็นงานอลูมิเนียมพลาสติกได้หมดเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญอันนี้ก็มีโหมดเจาะปูนมาให้ด้วย โหมดเจาะปูนก็ สามารถเจาะปูนที่เป็นปูนแข็งได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้เพราะกำลังวัตต์มันสูงนะครับกำลังวัตต์ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่แปดร้อยวัตต์นะครับ ก็สามารถเจาะปูนที่เป็นปูนพวกปูนเทได้นะแต่มันจะไม่เหมาะมากอ่ามันจะไม่เหมาะเหมือนโรตารี่นะครับแต่ถ้าเหมือนเหมือนลูกค้าเอาไปใช้งานที่ เจาะเป็นชั่วคราวนะครับหรือว่าเอาไปใช้งาน ดี ไอ วาย ในบ้านเนี่ยอยากมีสว่านติดไว้ใช้ในบ้านสักตัวหนึ่งตัวนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับ แต่ถ้าลูกค้าเป็นงานแบบ งาน ซี แพ็ค งานปูนเทเลยเนี่ยแนะนำเป็นโรตารี่ดีกว่า นะครับ แต่ตัวนี้มันก็เป็นสว่านอเนกประสงค์อีกตัวหนึ่งที่ผมจะมาแนะนำนะครับเพราะมันใช้งานได้หลากหลายนะครับ เรามาดูสเปคคร่าวๆกันดีกว่ากำนี้กำลังวัตต์นะครับจะอยู่ที่ แปดร้อย วัตต์ กำลังวัตต์ไฟฟ้านะครับ แปดร้อย นะครับ แล้วก็รอบนะครับ รอบจะอยู่ที่ สามพัน รอบสูงสุดนะครับ อันนี้จะสามารถ control รอบช้าเร็วได้นะครับ อยู่ที่เรากดสวิตช์นะครับ อันหนึ่งแล้วก็สามารถตั้งได้ด้วยนะครับอันนี้จะมีตัวปรับตั้งสวิตช์ตั้งรอบให้นะครับ ตัวนี้ มันจะมีประโยชน์ก็คือเวลาเราจะไปงานไปขันสกรูนะครับ หรือว่าเราไปเจาะพวก ชิ้นงานที่มันบางนะครับ อยากเราอยากได้มันรอบต่ำเนี่ยอันนี้มันก็สามารถตั้งได้นะครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นงานขันสกรูนะครับ ขันสกรูเวลาเราไปขันสกรูเนี่ยบางทีเราใช้งานเนี่ยรอบมันสูงไปเนี่ย ขันเข้าไปนะครับ ชิ้นงานนะครับหรือตัวน็อตมันจะเสียหายได้นะครับแต่เรามีตัวตั้งเนี่ยเวลาเราตั้งให้มันพอดีเนี่ย มันก็ ใช้งานเนี่ยมันจะไม่เกิดความเสียหายกับชิ้นงานนะครับ แล้วหรือว่าตัวน็อตสกรูที่ใช้นะครับ มันจะ control ได้นะครับ ตัวนี้มันก็จะสะดวก นะใช้งานง่ายกว่าที่มันเราต้องไป control ที่ใช้มือกดอย่างเดียว นะครับ แล้วก็ตัวโหมดนะครับ ตัวโหมดตัวปรับจะอยู่ด้านบนนะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์หมุนได้นะครับ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ จะมีสัญลักษณ์บอกนะครับ ก็คือจะมี รูปดอกสว่านกับรูปรูปค้อนนะครับ รูปดอกสว่านก็จะเป็นงานที่ใช้สำหรับงานเจาะเหล็กเจาะไม้นะครับผันพลาสติกอลูมิเนียมนะครับ หรือว่าเป็นงานขันสกรูนะครับ จะเป็นรูปดอกสว่านนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นงานเจาะปูนนะครับ ก็จะเป็นรูปค้อน อันนี้จะเป็นงานเจาะปูนอย่างเดียวนะ ถ้าลูกค้า ใช้งานเจาะปูนเนี่ยต้องปรับมาเป็นรูปดอกสว่านนะครับ ขนาดหัวจับอันนี้สามารถจับสูงสุดได้ถึง สิบหก มิลนะครับอ่าสิบสาม มิลขอโทษครับ สิบสาม มิลนะครับ ตัวนี้สามารถจับสูงสุดได้ สิบสาม มิลนะครับ จับเล็กสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับ อันนี้สามารถปรับ ตัวนี้มันจะเป็นแบบมือปากคีบนะครับ อ่าอันนี้นะครับ มันจะขยายออกขยายเข้าได้นะครับ ปรับสูงสุด สิบสาม มิลนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัว body นะครับ ตัวนี้จะเป็น body อ่า ตัวเหล็กหล่ออยู่ด้านหน้านะครับ ก็คือเวลาเราไปเจาะนะครับ เวลาเราใช้แรงอัดที่สูงเนี่ย ตรงนี้มันจะรับตัว แรง load ได้ดีนะครับ ตัวรับตัวเฟืองกับลูกปืนได้ดีนะครับ เวลาเราใช้งานเนี่ย รอบมันก็จะให้แรงอัดที่สูงนะครับเผื่อเวลาที่ ไปเจาะพวกงานที่มี heavy นะครับ เช่นงานปูนนะครับ ที่มีขนาดใหญ่รูเบอร์ใหญ่หรือว่าเหล็กที่มีความหนานะครับ ก็สามารถใช้กับตัวนี้ได้ ได้ทั้ง ปูนไม้เหล็กเลยนะครับ อันนี้ แล้วก็จุดเด่นของแบรนด์ STANLEY อีกแบรนด์หนึ่งนะครับก็คือเรื่องของ service การประกันนะครับประกันของ service แล้วก็ STANLEY เนี่ย จะให้ประกันที่สูงนะครับถึงสองปีนะครับก็คือ ประกันระบบภายในนะครับเวลามีปัญหาเนี่ยในระยะเวลาสองปีเนี่ยมันจะไม่เสียค่าใช้จ่ายนะ ก็คือสามารถส่งซ่อมที่ทางศูนย์ได้เลยนะครับหรือว่าตัวแทนจำหน่ายนะครับจะไม่เสียค่าใช้จ่ายทั้งค่าดำเนินการและค่าค่าอะไหล่ ค่าช่างมันจะไม่เสียเลยนะครับในระยะเวลาสองปีก็ถือว่าเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่คุ้มค่าในการใช้งานนะครับเพราะ ระยะเวลาสองปีเนี่ยเวลาเราใช้งานเนี่ย มันก็อาจจะมีเสียบ้างนะครับสำหรับงานสว่านนะครับแล้วก็สามารถบำรุงรักษาแล้วก็สามารถส่งเคลมที่ศูนย์ได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยนะครับ แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับงานสว่านของ STANLEY ก็คือเราสามารถตัดสายนะครับใส่ปลั๊ก power ได้นะครับ ปกติปลั๊กที่ให้มามันจะเป็นปลั๊กกลมแบบนี้นะครับ บางทีลูกค้าจะไม่สะดวกเวลาเราใช้งานนะหน้างานเราต้องใช้ปลั๊ก power นะครับ อันนี้ก็สามารถตัดนะครับแล้วก็ใส่ปลั๊ก power ได้โดยที่มันจะไม่เสีย ค่าประกันของของแบรนด์ STANLEY นะครับตรงนี้สามารถตัดใส่ได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องประกันนะครับตัดสายไฟประกันมันจะไม่ขาดนะครับยังประกันปกติอยู่นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีกล่องมาให้ด้วยนะครับในชุดจะมีกล่องพลาสติกนะครับ เป็นกล่องแบบนี้ อาจจะเป็นกล่องพลาสติกแบบนี้นะครับก็คือจะเก็บรักษาง่ายนะครับเวลาเราใช้เสร็จก็สามารถเก็บใส่กล่องแล้วก็เอาไปวางนะครับในพื้นที่ที่สามารถเก็บ ห้องเก็บของหรือว่าหลังรถอันนี้จะใช้ได้สบายเลยมันจะดูแลรักษาง่ายนะครับ แต่เป็นสว่านบางรุ่นเนี่ยมันจะให้เป็นกล่องกระดาษไปนะครับเวลาเราใช้งานเนี่ย ส่วนใหญ่ลูกค้าก็ต้องกล่องกระดาษเราก็ต้องทิ้งเนาะเวลาเราเก็บรักษาตัวสว่านเนี่ยเราก็ต้องไปวางนะครับบางทีมันก็ดูแลรักษายากครับอันนี้ก็คือจะให้กล่องพลาสติกมาให้ด้วย นี่ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ยังไม่ได้แถมชุดดอกนะครับลูกค้าถ้ายังไม่มีตัวดอกเจาะหรือว่าเป็นหัวแฉกนะครับอันนี้ต้องซื้อเพิ่มไปนะครับ ทางแบรนด์ของเรามันก็มีชุดดอกเจาะแล้วก็ชุดหัวไขควงแยกเหมือนกันนะ อันนี้สองตัวนี้นะครับ เผื่อลูกค้าจะมาหาซื้อเพิ่มเนี่ยก็สามารถเลือกซื้อกันได้นะครับตัวนี้จะใช้ดอกเจาะทั่วไปได้เลยนะครับที่เป็นดอกเจาะที่เป็น ดอกเจาะเหล็กเจาะไม้หรือว่าเป็นงานเจาะปูนที่เป็นก้านกลมนะครับอันนี้สามารถเจาะ แล้วก็หาซื้อทั่วไปได้เลยนะครับ แล้วก็หัวแฉกนะ หัวแฉกก็สามารถใช้ทั่วไปได้เหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็น มาตรฐานเดียวกัน อันนี้สามารถซื้อของแบรนด์ในท้องตลาดใช้ได้ แต่ถ้าเราอยากได้ที่มันมีคุณภาพที่ดีนะครับ ก็ผมก็แนะนำเป็นของ DeWalt ก็ได้นะครับ ตัวนี้ ราคาไม่ไม่ไม่แรงนะครับ ราคาถือว่าไม่แรงแล้วก็ ใช้งานได้ทนทาน ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับชุดดอกสว่านนะครับ หรือว่าชุดดอกเจาะนะครับ ของ DeWalt ชุดดอกเจาะก็ดีนะครับ อันนี้ ชุดดอกเจาะ DeWalt อันนี้สามารถเจาะสแตนเลสได้นะครับ ชุดหนึ่ง ชุดหนึ่งตกอยู่ราคาประมาณ เก้าร้อยนะครับ สามารถเจาะเหล็กเจาะไม้เจาะสแตนเลสได้นะครับ อันนี้ชุดนี้ก็เป็นครบเซตเลยนะครับ ตั้งแต่ไล่ตั้งแต่เบอร์เล็กยันไปเบอร์ใหญ่เลยนะก็ ฝากไว้เผื่อลูกค้าอยากได้ชุดดอกสว่านดีๆนะครับ แล้วเป็นงานเจาะเหล็กเจาะสแตนเลสได้ ก็มองหาของ DeWalt ได้นะครับ คุณภาพดีเลย สำหรับหัวไขควงแล้วก็ชุดดอกเจาะเหล็กเนาะ กลับมาตัวสว่านเมื่อกี้เราบอกไปถึงคุณสมบัติแล้วนะครับ แล้วก็สเปคของอุปกรณ์ที่ให้มานะครับ อันนี้จะมีมือจับให้ด้วยนะครับ มือจับจะอยู่ในกล่องนะครับ มือจับเวลาเราสามารถจับชิ้นงานได้สองมือนะครับ เวลาเราไปเจาะพวก ต้องใช้กำลังสูงๆนะครับ เช่นเราเจาะเบอร์ใหญ่พุกเบอร์สิบเบอร์สิบสองนะครับ หรือว่าเจาะเหล็กที่มีความหนาเนี่ย ตัวนี้จะมีมือจับให้นะครับสำหรับเราไปช่วยจับ อยู่จะอยู่ในกล่องเราแถมไปเลยนะครับ แล้วก็ช่วงโปรโมชั่นของแบรนด์ STANLEY ก็จะมีด้วยนะครับ ในช่วงของเดือนนี้นะครับ STANLEY นะครับ มันจะมีโปรโมชั่นนะครับ ซื้อ สินค้าของแบรนด์ STANLEY นะครับ สี่พัน บาทนะครับ มันจะมีเสื้อ อันนี้จะเป็นเสื้อของแบรนด์ STANLEY นะครับ นี่เป็นเสื้อแขนยาวนะครับสำหรับลูกค้าเอาไปใช้สามารถใส่ทำงานได้นะครับ ตัวนี้เป็นเสื้อแขนยาวนะครับ ถ้าลูกค้าช่างนะครับก็น่าจะ ได้ใช้งานกันสำหรับเสื้อของแถมของแบรนด์ STANLEY นะ เป็นเสื้อแขนยาวนะครับ แล้วก็สวยด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นเสื้อสีสวยเลยนะครับของแบบแบรนด์ STANLEY ซื้อครบ สี่พัน จะได้หนึ่ง หนึ่งตัวนะครับ สี่ อ่า สี่พัน ต่อหนึ่งสิทธิ์นะ ก็ถ้าซื้อเยอะก็ได้เยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นของแถมที่ สแตนเล่ทำโปรโมชั่นมานะครับ แล้วก็มีสินค้านะครับ ที่ลดราคาหลายตัวเลยนะครับสำหรับแบรนด์ STANLEY นะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถเข้ามาดูที่หน้าร้านกันได้นะครับ STANLEY เรามีโปรโมชั่นดีๆนะครับ แล้วก็ของแถมให้ด้วย นะครับ หรือว่าถ้าลูกค้าอยากได้สินค้าที่เป็นของ DeWalt ด้วย แล้วก็มีโปรโมชั่นเหมือนกันนะครับ โปรโมชั่นของ DeWalt ก็จะมีของแถมด้วยนะครับ ซื้อครบรับฟรีนะครับ สามพัน บาท เริ่มต้นที่ สามพัน บาท ก็จะมีงานถุงมือนะครับ เนี่ยเป็นตัวนี้ อ่ะตัวนี้เป็นของ แบรนด์ DeWalt นะครับ DeWalt STANLEY รวมได้ แต่ถ้าเป็น STANLEY อย่างเดียวเนี่ยก็จะมีเสื้อของแถมให้เลย ครับ อันนี้จะเป็นแบรนด์รวมนะครับ ก็คือทั้งได้ทั้ง DeWalt แล้วก็ STANLEY เลยนะครับ เริ่มต้น สามพัน นะครับ จะได้ถุงมือกันบาดหนึ่งคู่นะครับ แล้วก็ สี่พันห้าร้อย นะครับ จะได้ชุดหัวไขควงนะครับหนึ่งชุดนะครับ ใน rate สี่พันห้าร้อย เนาะ แล้วก็ หกพัน นะครับ จะเป็นระดับน้ำนะครับ ขนาด สี่ นิ้ว เป็นระดับน้ำแม่เหล็กนะครับ ขนาด สี่ นิ้วของแบรนด์ DeWalt เลยนะครับ เกรดคุณภาพดีเลยนะครับ แล้วก็ เก้าพัน บาทนะครับ เป็นระดับน้ำแม่เหล็กเหมือนกัน แต่เป็นขนาด หก นิ้วนะครับ ก็จะได้ไซส์ใหญ่กว่าใน rate เก้าพัน เนาะ แล้วก็ หมื่นสองพัน นะครับ เป็นมีด อ่า มีดพับนะครับของ DeWalt นะครับ อันนี้ก็จะเป็นมีดแบบงานหนักเลยนะครับ จะเป็นมีดที่ใช้สำหรับกรีดนะครับ หรือว่าเราตัดนะครับ ใช้งานหนักได้เลย อันนี้สำหรับมีดพับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นทั้งสองแบรนด์ที่ ร่วมในเดือนนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถเข้ามาดูสินค้าได้ ของแถมเรายังมีอยู่นะครับ ก็มีจำนวนจำกัด ถ้าลูกค้ามองหาสว่านนะครับ หรือว่าเครื่องมือช่าง ในแบรนด์ DeWalt หรือว่า STANLEY ก็สามารถเข้ามาดูที่หน้าร้านได้นะครับ แล้วก็ <coughs> ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับร้านชุมพลนะครับ มีเครื่องมือมากมายนะครับ มีบูธกิจกรรม มีบูธสินค้าของ DeWalt แล้วก็ STANLEY ด้วยนะครับ แล้วก็แบรนด์อื่นๆนะครับ ที่ มีจำหน่ายในท้องตลาดนะครับ ก็ชุมพลจะอยู่ที่ในโซนรามอินทรากมสี่นะครับ ก็ใกล้ๆกับศูนย์โตโยต้าเลยนะครับ ถ้าลูกค้า อยากเข้ามาดูสินค้าเนาะหรือว่าเดินทางเข้ามาเนี่ย สามารถปักหมุดที่ชุมพลได้เลยนะครับ เดินทางเข้ามาสะดวกอยู่ติดถนนเลยนะครับ แล้วก็มีลานจอดรถด้วย สามารถจอดจอดรถที่หน้าร้านได้เลยนะครับ แล้วก็ มีทั้งแต่เครื่องมือหนักเลยยันเครื่องมืออุตสาหกรรมเลยนะครับสำหรับชุมพล สามารถเข้ามาดูกันได้เลยนะครับ แล้วก็เครื่องมือทั่วไปใช้ในบ้านเราก็มีนะครับไม่ว่าจะเป็นประแจนะครับไขควงนะครับ เป็นงาน hand tool ต่างๆเนี่ยเราก็มีจำหน่ายเหมือนกันนะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับร้านชุมพลนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมขอจบโปรโมชั่นแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาไลฟ์สินค้ากันใหม่ นะครับ สวัสดีครับ
ของพี่ไหม ไม่ ตัดพี่ไหม